Now you are listening to the Thailanders Podcast for your happiness. ให้ The Thailanders นำความสุขมาสู่จิตใจของคุณเพื่อเป็นพลังให้กับคุณนะครับ วันนี้เสนอตอน LO-FI a peace for your mind ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบและเต็มไปด้วยเรื่องราววุ่นวายมากมาย การดำเนินชีวิตท่ามกลางสิ่งเหล่านี้อาจก่อให้เกิดความเครียดได้ ดังนั้นการทำสิ่งต่างๆให้ช้าลงสักนิด หาเวลาพักผ่อนสักหน่อย ก็จะช่วยให้ร่างกายหายจากอาการเหนื่อยล้า สมองปลอดโปร่ง และจิตใจกลับมาสงบอีกครั้ง ส่วนวิธีการนั้นก็มีอยู่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าน หรือการนอนคุดคู้อยู่ใต้ผ้าห่ม ก็สามารถทำได้ตามสบายของแต่ละคนเลยครับ แต่หากมีเวลาไม่มากนัก อีกวิธีที่แนะนำเลยก็คือการฟังเพลงครับ ในปัจจุบันแนวเพลงนั้นก็มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ทั้งแจ๊สฟังสบาย ป๊อปฟังสนุก หรือร็อกแอนด์โรลที่ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิม แต่ยังมีแนวเพลงอีกประเภทหนึ่งที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย มักถูกเปิดคลอไประหว่างที่ต้องการสมาธิ นั่นก็คือแนวเพลงที่เรียกว่า LO-FI นั่นเองครับ LO-FI หรือ Low Fidelity เป็นเพลงที่มีลักษณะเบลอๆ สัญญาณไม่ค่อยดี มีเอฟเฟกต์เสียงรบกวนแทรกเข้ามาบ้างเป็นบางช่วง เหมือนกับว่าเราเปิดฟังผ่านวิทยุ ให้ความสุนทรีในฐานะเพลงที่ยังไม่เสร็จดี ด้วยการอัดเสียงผ่านอุปกรณ์ง่ายๆ เครื่องดนตรีที่เล่นง่าย ให้คุณภาพเสียงที่ไม่ต้องดีมาก แต่ฟังแล้วรู้สึกสงบ เพลง LO-FI นั้นเป็นแนวเพลงย่อยของ Instrumental Music หรือเพลงบรรเลง จะมีแต่ทำนองหรือมีเนื้อร้องบ้างนิดหน่อย ทำให้เราไม่ต้องคอยโฟกัสกับคำหรือความหมายของเพลงเท่าไหร่นัก มักมาจากแนวเพลงฮิปฮอปและ Rap Beats นำมาผสานเข้ากับเทคนิค downtempo เพื่อให้ความรู้สึกผ่อนคลาย บางครั้งอาจมีการใส่เอฟเฟกต์เสียงรบกวนเพิ่มความสุนทรีไปอีกขั้น ส่วนสาเหตุที่เรารู้สึกผ่อนคลายเมื่อฟังเพลงแนว LO-FI เป็นเพราะท่วงทำนองที่นุ่ม เบา สบาย และความคาดเดาง่ายของมัน ช่วยลดภาระสมองในการแยกแยะความแตกต่างของเสียงจากภายนอก และยังสามารถกระตุ้นการทำงานของสมองกลีบหน้าได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยที่รับรองว่าการฟังเพลง LO-FI จะช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ และเรียกคืนความทรงจำได้อีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ การฟังเพลง LO-FI นอกจากจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้ว ยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียว หากคุณกำลังมีวันที่เหนื่อยล้า หรือรู้สึกว้าวุ่นในใจ ก็อย่าลืมหาเพลง LO-FI มาฟังกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม The Thailanders เพื่อความสุขและความสำเร็จของคุณ แล้วพบกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สวัสดีครับ